พี่วิชิต
อ่า
พี่ฝ้ายนิดนึง
ดอกไม้ก็หกดอกไม้สิเอาเอาเอาขาตรงมาเลยลูก เอาขาตรงมา
หมายถึงตรงไหน
โอเคอ่ะ
โทรศัพท์ด้วย ครับ
อย่าไปมองดูมอง
มองกันหน่อยครับ
มองกันมองกันเออ
อุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ
สวยอ่ะ
คุยกันหน่อยสิจ๊ะ
อืม
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
พูดสิ่งดีๆนะ
เออพูดสิ่งที่ดีๆเอาแม่นำไปหน่อยนำให้เขาสุดนะ
วันนี้เป็นวันมงคลมหาฤกษ์ดีเนาะให้ชีวิตคู่เจริญรุ่งเรืองอยู่กันยืดยาวมีความสุข คิดสิ่งไรสมความปรารถนานะ มีลูกหลานก็
ลูกหลานเยอะๆลูกหลานเยอะ
ให้เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย รักพ่อแม่
โอเคแล้วเดี๋ยวก็ผู้ใหญ่ได้อวยพรกันต่อ